สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
Scone ค่ะ
Scone แบบง่ายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะง่ายมาก
อ่ะออกตัวก่อนนะคะ วันนี้นางตาเจ็บนะคะกับพริบตาเล็กน้อยอ่ะอ่านสูตรให้ฟังหน่อยสิคะว่ามีใช้อะไรบ้าง
แป้งสองเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
แป้งหนึ่งสองใส่หนึ่งส่วนสองนะคะ แล้วอะไรอีกคะ ผงฟู
ผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ
แล้วอะไรต่อคะ
เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา
อ่า
น้ำตาลสามช้อนโต๊ะ
เก่งมาก เนย
เนยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม
ตอนนี้อยู่ในช่องแข็ง เพื่อให้มันเย็น แล้วอะไรคะ
ไข่หนึ่งฟอง โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย แล้วก็ผลไม้แห้ง
ผลไม้แห้งใส่ตามใจชอบนะคะ อ่ะ ดูสูตรที่นี่เขียนเองนะคะ ฝึกเขียนหนังสือไปด้วยเมื่อเขาโตแล้ว อ่ะ แล้วเราจะมาตวงกันก่อนก็คือแป้งนะคะ สิ่งที่เราอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คืออันนี้เขาเรียกอะไร ถ้วย
ถ้วย
ถ้วยตวง
ตวง
กับช้อน
ช้อนตวง
อ่ะ เราจะใช้เครื่องปั่นช่วยนะคะ ในการที่จะทำให้มันรวดเร็วขึ้น โดยการเราจะตวงแป้งก่อน เราใช้สองถ้วยครึ่ง อันนี้คือครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วย
เพราะฉะนั้นเราจะใช้กี่ถ้วยคะ
ห้าถ้วยหนู
ห้าถ้วย
หนูวงเล็บเอาไว้
หนู หนูคำนวณมาแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ
ทำไม
อ่ะ เทใส่ อืม กี่ถ้วยแล้วคะ
หนึ่งถ้วย ไม่ต้องปิดรูด้วยเหรอคะ
ไม่ให้มันเข้ารูไงคะ
รูสามถ้วย
อืม
สี่ถ้วย
อืม เดี๋ยว อืม
ถ้วยสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้
อืม
แป้งแค่ห้าถ้วยก็พอแล้ว
นะคะ หลังจากนั้นเราใช้น้ำตาลเท่าไหร่นะคะ
สามช้อนโต๊ะค่ะ
ช้อนโต๊ะนะคะ
ขอหานะ
อืม
ขอหาได้ปะคะสามช้อนโต๊ะ
ใช่ไหมคะ อ่า
ในเมื่ออันนี้เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหมหนูก็ต้องใส่สามทีใช่ไหม
อืม ถูกต้องค่ะ อืม
สอง
จริงๆปกติถ้าถ้าทำเองไม่ได้ถ่ายก็จะให้คิมมี่ตวงเองนะคะ แต่ว่าอันนี้มัน
สาม
ต้องใช้ความไวไม่งั้น วิดีโอจะยาวมาก อันนี้อะไรคะลูก
อันนี้ผงูฟู
ผงฟ เท่าไหร่คะ
หนึ่งช้อนชาค่ะ
หนึ่งช้อนชา ใกล้หมดแล้วเนี่ย แม่ต้อง ใกล้จะได้ไปซื้อใหม่ละทำขนมกันเยอะเหลือเกิน อ่ะ ทีนี้ใส่
ไปเลย
เบกกิ้งโซดา ครึ่ง
ครึ่งช้อนชา
ครึ่ง ครึ่งช้อนชา อ่ะ แม่อยากให้คิมมี่ตอกไข่ให้แม่หน่อย ตอนนี้ผ้ากันเปื้อนน่ารักนะคะ เราจะเอาเนยออกมานะคะ เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่เข้าไป ในนี้
เมื่อตะกี้เกือบทำวิธีแยกไข่แดงกับไข่ขาวแล้วอะ
คือจริงๆถ้าไม่มีเครื่องปั่นนะคะ คุณแม่ก็ สามารถที่จะ ใช้ มือนะคะ ค่อยๆบดขยี้ได้ เนื่องจาก kruboa ต้องการ ความไวเพราะว่าในห้องครัวไม่ได้ติดแอร์นะคะ ไม่งั้นมันก็จะละลาย อ่ะ ทิ้งให้ลูก เอาเปลือกทิ้งเลย นะคะ ก็ฝึกให้ลูกตอกไข่ได้นะ เพราะว่า ไม่ใช่ว่า คิมมี่จะแบบ ตอกเก่งอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กนะคะ ก็ต้องใช้วิธีฝึก แล้วก็ต้องมีตัวกด นะ เป็นรูปหัวใจกับรูปดอกไม้ จะเป็น
รูปอะไรก็ได้เหรอคะ
จะเป็นรูปอะไรก็ได้ ใช่ แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันเป็นรูปอะไรใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาเนี้ย มาเข้าเครื่อง
แล้วหนูช่วยถือไหม
อ่ะ หนูจับเครื่องให้แม่หน่อย โอเค พร้อมยังคะอ่ะ
เดี๋ยวปีนเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาก่อน
เราจะกดไฮเลยนะคะ อ่ะ คิมิ
อันไหนคะ
ไฮเลยค่ะ H R
เดี๋ยวเราต้องใส่อะไรอีกคะ
ใส่โยเกิร์ตเดี๋ยวเอาช้อนเล็กมาให้แม่
เดี๋ยวเราต้องใส่โยเกิร์ตนะคะ
อ่ะ แล้วเราก็จะใส่ไข่
ไข่ลงไปก่อน
ลงไป เปิดเลยลูก
ไข่นะ
ไข่เลย
แล้วก็เดี๋ยวใส่โยเกิร์ตอีก
อ่าเดี๋ยวก็จะใส่โยเกิร์ตลงไป
นะนะ
มา
ต้องกวาดให้เกลี้ยงเลยไม่งั้นเสียดายมากเนาะ
เปลืองของใช่ไหม
ค่ะ
คิมี่ชอบทาน Scone ไหมคะ
ชอบตอนที่หนูทำรอบแรกนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ติดใจหนูกินไปหลายชิ้นเลย
เราจะอบนะคะไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะ แล้วก็ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีก็จะไม่ให้นานจนเกินไปไม่งั้นมันจะแข็งอ่ะเปิดเลยลูก
เห็นไหมคะว่ามันเปลี่ยนแปลงค่ะ
อ่ะพอมันเป็นลักษณะเป็นก้อนพอแล้วลูก มันเป็นก้อนติดกันอย่างนี้นะคะเราก็จะเอาออกมาอ่ะลูกย้ายอ่ะกดให้แม่ก่อนกดเครื่องเออจ้ะย้ายถิ่นฐาน ไปกลับไปที่เดิมระวังเตะถังขยะนะ นี่เราก็จะมาเทนะคะ เทออกซึ่งตอนนี้เราอาจจะต้องเทเองนะคะไม่งั้นเนี่ยบางทีอ่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโดนใบมีด
เราจับเราก็จะรู้ว่า มันยังเป็นก้อน เนยอยู่
<laughs> ให้เด็กกินเลย
ย้าย เราก็จะเอามาจับ เอาส่วนที่ที่เนยมันละลายแล้วนะคะ
เอาออกมาก่อน
เอามาก่อนใช่เอาส่วนที่เอาส่วนที่เนยมันยัง ไม่ละลาย
เดี๋ยวเราไปปั่นต่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ นะ ก็ให้ลูก ทำหนูก็ผสมไอ้นี่เป็นอะไรลูก ผสมผลไม้แห้ง
สตรอเบอรี่ จะกดลงค่ะ มันเยอะไปหน่อยไหม
ไม่เยอะหรอก ใส่เยอะอร่อย นี่
นี่
นะคะโป๊ะ การทำ Scone นะคะ เทคนิคคือถ้าเราเริ่มรู้สึกว่ามันเละละ กลับเข้าไปอยู่ในช่องแข็ง คือเด็กๆเนี่ยบางทีเล่น
เราลืมใส่แป้งอะมาม่า
ไม่เป็นไรค่ะ ใส่
มันติดเลยอะ
ไม่เป็นไร บางทีเล่นโดอย่างเดียวลูกก็เบื่อ แล้วก็มาเปลี่ยน งัดขึ้นมาเลย
มันหกอะดิ
ไม่เป็นไร คือคลุกไปเลย จะไม่ใส่แป้งเยอะ นี่ มา
ช่วยหน่อย
บางคนทำขนมนะคะ อาจจะเนียบกว่า kruboa ทำเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเราเน้นให้ลูกได้มีส่วนร่วมในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ใช้ความเนียบอะไรมากมาย
เหมือนคุกกี้เลย
อ่ะ ลูกนวดค่ะ
อันนี้โอเคไหม
อ่ะ แล้วก็ลูกกดอย่างที่แม่สอนเลย
โอเค
พอเราเราฝึกเขาได้ที่นะคะ เขาก็จะเป็นผู้ช่วยที่ดีได้มาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีทิมมี่ kruboa ก็ขี้เกียจทำ เพราะว่าบางจุด
อย่าแบนมากนะคะ ถ้าแบนมากมันจะ
แบนมากก็ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องธรรมดาอย่างเงี้ย
อ่ะ เราก็จะทำแป้งกองหนึ่ง หรือเอาใส่ถ้วยอย่างนี้ไว้ก็ได้อ่ะ ไว้ให้คิมมี่เขาเหมือนกับว่าก่อนที่เขาจะเอาพิมพ์ไปกดอะค่ะ เนี่ย เราก็ต้องเอาไปอยู่บนแป้งก่อน อ่ะ กดไปเยอะๆเลย หลายๆที่เลยด่วน ไม่งั้นมันจะ
ละลาย
ละลาย อ่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มมาละ เป็นรูปร่าง เห็นไหมคะ เป็นดอกไม้ เราก็จะเอาไปใส่ตรงนี้นะคะ
อันต่อไปแล้วมาแล้ว ถ้ามันติดขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆแงะออกก็ได้
อืม ก็จะช่วยกัน
นี่ได้แล้วอันแรกที่หนูแกะเอง เนาะ
นะเด็กๆจะชอบกดแบบนี้ค่ะ สนุกใช่ไหมคะ
หนุกมากเลยค่ะ
ผู้ปกครองหลายคนบอกว่า อ๋อ ทำขนมไม่เป็น อืม kruboa ก็ไม่ได้ทำเก่งอะไรมากเนาะ ก็อยากหาอะไรสนุกสนุกกับลูกทำ ก็เลยฝึก เนี่ย เราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะคะ ก็กดกดกดลงไป เนี่ย เด็กเขาก็สนุกละ หลังจากนี้ค่ะ ง่ายมาก ถ้าจะให้สวยหน่อยแล้วไม่ขี้เกียจก็เอาไข่แดงทาข้างบนนิดนึง แต่ว่าของ kruboa ก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ทาค่ะ ก็ลงไปทั้ง
หนูแยกไข่แดงได้นะ
อย่างนี้เลย
หนูแยกไข่แดงกับไข่ขาวเป็นนะคะ
เดี๋ยวพอเราทำครบอันนี้ เดี๋ยวทีนี้เขาก็จะรู้วิธีของเขา เขาจะทำต่อ อ่ะ ทำอืม อ่ะ
ก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆ เพราะเราตัดตัดไปแล้ว ตัดออกไปบ้างแล้ว
แม่ว่ามันบางไปลูก อ่ะ
เอาใหม่เนาะ
นี่เริ่ม เห็นไหมคะ มันเริ่มไง
ติด
เพราะ
มันละลาย
ถูก เนยมันเริ่มละลายละ
ทั้งหมดนี้คือเนยเหรอคะ
เนยกับแป้ง เอ่อ สูตรนี้นะคะ ก็จะอบประมาณได้สองถาด นี่
อุ๊ยผิดด้าน ว่ายมามาช่วยเอาออกให้หน่อย
อ่า แล้วก็สนุก เด็กบางคนอย่างที่บอกอะเบื่อละเล่นเพโดทำของจริงเลยดีกว่า
เออไว้เดี๋ยวเราทำเพโดกันเนาะ ตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่ครบใช่ไหม
อ่ะ ทำต่อเลย มัน
เริ่มละลายละ
มันร้อนอะ มาอืม มันไม่ขึ้นเพราะอะไร หนูลืมอะไร
อย่าลืมแตะแป้ง
ใช่ โอเค กิมมี่เดี๋ยวเราทำต่อเนอะ แล้วก็อบออกมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะได้ Scone สุดแสนอร่อย อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ